สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Freedom Scientific นะครับ เป็นบริษัทที่เอ่อคนในวงการเทคโนโลยีผู้พิการทางสายตาน่าจะรู้จักกันดี เรามีข้อมูลมีโน้ตสรุปเกี่ยวกับบริษัทนี้อยู่ เลยอยากจะมาเจาะลึกกันดู ว่าเอ๊ะ ที่มาที่ไปเขาเป็นยังไง แล้วนวัตกรรมของเขาเนี่ยมันสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง
ค่ะ ก็น่าสนใจมากค่ะ โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าเทคโนโลยีสมัยนี้มันช่วยลดช่องว่างได้ยังไงเนาะ
ใช่ครับ ซึ่ง Freedom Scientific นี่เป็นกรณีศึกษาที่ดีเลย เห็นว่าจุดเริ่มต้นนี่ก็น่าสนใจแล้วนะครับ คือไม่ใช่ตั้งใหม่เลย แต่เป็นการรวมตัวกันปี สองพัน ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เกิดจากการควบรวม สาม บริษัทเลยนะตอนนั้น แต่ละที่ก็เก่งกันไปคนละทาง
สาม บริษัทมีใครบ้างครับตอนนั้น
ก็มี Henter Joyce ค่ะ อันนี้คือเจ้าของ JAWS เลย โปรแกรมอ่านหน้าจอที่เรารู้จักกัน
อ๋อครับครับ JAWS นี่ดังมานาน
ใช่ค่ะ แล้วก็มี Arkenstone อันนี้เขาจะเชี่ยวชาญเรื่อง โอ ซี อาร์ เทคโนโลยีอ่านตัวอักษรจากภาพ
โอ ซี อาร์ อืมอืม
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือ Blazie Engineering อันนี้ทำพวกฮาร์ดแวร์จอเบรลอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอ้โหสามเจ้านี่คือรวมกันตั้งแต่ปี สองพัน เลย ถือว่ามองการไกลมากนะครับ เอาความเชี่ยวชาญคนละด้านมารวมกัน
ถูกต้องเลยค่ะ คือการรวมกันแบบนี้มันทำให้ Freedom Scientific แบบว่าแข็งแกร่งตั้งแต่เริ่มเลย มีครบทั้งซอฟต์แวร์อ่านจออย่าง JAWS
ครับ
ซอฟต์แวร์แปลงเอกสารเป็นข้อความเอ่ออย่าง Open Book ที่มาจาก Arkenstone
อ๋อ Open Book
ใช่ค่ะ แล้วก็มีฮาร์ดแวร์จาก Blazie มารองรับอีก มันเลยกลายเป็นโซลูชันที่ค่อนข้างจะครบวงจรมาก ๆ ตั้งแต่ยุคนั้นเลย
คือต้องให้ไปหาจากหลายที่ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
พอรวมพลังกันแบบนี้แล้วผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเป็นตัวเด่นๆเลยที่สร้างชื่อให้เขาจริงๆเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
แน่นอน อันดับหนึ่งเลยก็ต้อง JAWS ค่ะ JAWS Access with Speech
ครับผม JAWS
ตัวนี้สำคัญมากจริง ๆสำหรับผู้ที่มองไม่เห็นเลยนะคะ คือมันอ่านทุกอย่างบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ให้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นข้อความปุ่มเมนู
ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะทำให้คนที่มองไม่เห็นเนี่ยเออสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้เข้าเน็ตทำงานเรียนหนังสือได้เลย
โอ้โห เหมือนเปิดโลกดิจิตอลให้เลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีอีกตัวที่สำคัญไม่แพ้กันคือ Zoom Text
Zoom Text อันนี้ผมก็เคยได้ยิน
ค่ะ อันนี้สำหรับกลุ่มผู้มีสายตาเลือนราง คือยังพอมองเห็นบ้าง แต่ไม่ชัดเจน โปรแกรมนี้ก็จะช่วยขยายภาพบนจอให้ใหญ่ขึ้นมากๆ
อืม ขยายจอ
ใช่ค่ะ แล้วก็ปรับสีปรับคอนทราสต์ความคมชัดให้มองง่ายขึ้น
อืม อืม เข้าใจได้
นอกจากนี้ก็จะมี Fusion ที่เอา JAWS กับ Zoom Text มารวมกันเลย
อ้าว มีแบบรวมด้วย
ค่ะสำหรับคนที่ต้องการทั้งสองอย่าง แล้วก็แน่นอนพวกฮาร์ดแวร์ พวก Focus Braille Displays ที่แสดงผลเป็นอักษรเบรล
ฟังดูแล้วทั้ง JAWS ทั้ง ZoomText นี่คือ เป็นเครื่องมือที่เปลี่ยนชีวิตคนได้จริง ๆ นะครับ
มาก ๆ เลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่าถ้าไม่มีเครื่องมือพวกนี้ หรือสมัยก่อนเนี่ย การเข้าถึงคอมพิวเตอร์ หรือข้อมูลดิจิตอลต่างๆ ของผู้ที่มองไม่เห็น มันยากมาก
จริงครับ นึกไม่ออกเลย
พอมี เจ ดับเบิลยู เอส หรือโปรแกรมคล้าย ๆ กันเนี่ย มันเปิดโอกาสทั้งเรื่องเรียน เรื่องงาน การเข้าถึงข่าวสารที่เมื่อก่อนอาจจะเข้าถึงยาก
ครับ
ส่วน ZoomText ก็เหมือนกัน ช่วยให้คนสายตาเลือนรางจำนวนมาก ยังใช้คอมพิวเตอร์ได้สะดวก ทำงานได้ ใช้ชีวิตประจำวันง่ายขึ้นเยอะ
อืมทำให้เครื่องมือพวกนี้มันแพร่หลายไปทั่วโลกเลยสินะครับ
ใช่ค่ะ เป็นที่ยอมรับและใช้กันกว้างขวางมากในวงการนี้
ทีนี้พอบริษัทมีผลิตภัณฑ์ที่เอ่อมีผลกระทบขนาดนี้ เส้นทางการเติบโตของเขาเป็นยังไงต่อครับ ตอนนี้เหมือนกับว่า Freedom Scientific ไม่ได้อยู่เดี่ยวๆแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ Freedom Scientific เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มบริษัทที่ใหญ่ขึ้น ชื่อ Vispero
Vispero
ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวโน้มเหมือนกันนะคะ ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกหรือ Assistive Technology เนี่ย เราจะเห็นการรวมตัวกันมากขึ้น
อ๋อ เป็นเทรนด์ของวงการนี้
ประมาณนั้นค่ะ
แล้วการเข้าไปอยู่ในกลุ่ม Vispero นี่มันส่งผลยังไงบ้างครับ มันดีขึ้นหรือว่ามันต่างไปจากเดิมยังไง
คือ Vispero เนี่ยเขารวบรวมแบรนด์ชั้นนำด้านเทคโนโลยีสำหรับผู้มีปัญหาทางสายตาและการอ่านไว้หลายแบรนด์เลยค่ะ
ครับครับ
การรวมกันแบบนี้มันก็ช่วยเสริมความแข็งแกร่งได้หลายด้านนะคะ ทั้งเรื่องเออการวิจัยพัฒนา การผลิตการตลาดทำให้สามารถพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ ๆ ได้ดีขึ้น หรือว่าขยายการเข้าถึงผลิตภัณฑ์เนี่ยไปยังผู้ใช้กลุ่มใหญ่ขึ้นได้
เหมือนรวมทรัพยากรรวมความเชี่ยวชาญกัน
ใช่ค่ะ เพื่อสร้างผลกระทบที่มันกว้างกว่าเดิม
เข้าใจเลยครับ ก็เป็นการเติบโตไปอีกขั้นหนึ่ง สรุปแล้ว Freedom Scientific เนี่ยก็คือ เริ่มจากการรวมตัวที่ฉลาดมาก พัฒนาเครื่องมือสำคัญอย่าง JAWS กับ ZoomText ที่เปลี่ยนชีวิตคนไปทั่วโลกจริง ๆ แล้วก็ยังพัฒนาต่อมาเรื่อยๆ จนตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Vispero ไปแล้ว
ค่ะ ใช่เลยค่ะ แล้วถ้าเรามองย้อนไปจุดเริ่มต้นนะคะ ที่เขาผสมผสานความเชี่ยวชาญที่ต่างกัน ทั้งซอฟต์แวร์ โอ ซี อาร์ ฮาร์ดแวร์ตั้งแต่แรก มันก็น่าคิดต่อนะคะว่า แล้วในอนาคตล่ะ การผสมผสานเทคโนโลยีช่วยเหลือประเภทต่างๆ หรืออาจจะรวมกับเทคโนโลยีอื่นไปเลย อย่าง เอ ไอ หรือ ไอ โอ ที อะไรแบบนี้
อืมอืมน่าสนใจครับ
ค่ะ เพื่อจะสร้างการเข้าถึงที่มันไร้รอยต่อยิ่งกว่าเดิมสำหรับผู้พิการเนี่ย มันจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนได้อีกบ้าง อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายแล้วก็น่าติดตามต่อไปมาก ๆ เลยค่ะ
จริงครับ เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ครับว่าก้าวต่อไปของการผสมผสานเทคโนโลยีจะเป็นยังไง